สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เราอยู่กับลำโพงคอมที่มีซับวูฟเฟอร์ที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ แถมราคาเข้าถึงง่าย ผมกำลังพูดถึง Klipsch ProMedia สองจุดหนึ่ง BT นั่นเองครับ ลำโพงสเตอริโอระบบเสียง สองจุดหนึ่ง ให้เสียงได้ดีระดับสุดยอด โดยเฉพาะการดูหนังหรือเล่นเกม ให้เสียงที่ใหญ่ สมจริง เหมือนลำโพงบ้านเลยครับ ที่ตัวลำโพงนั้นจะมี knob สำหรับปรับระดับเสียง และระดับเสียงเบสด้วยนะครับ มีกำลังขับมากถึง สองร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวครับ ทางด้านข้างจะมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ทั้งในส่วนของ Line Out และ Headphone Out อีกด้วยนะครับ และลำโพงตัวนี้ยังรองรับ Bluetooth ที่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ด้วยครับ ด้านในมี driver ชนิด Micro Tractrix ที่ทำหน้าที่ในส่วนของเสียงสูง พร้อมกับ driver Two Way Satellite Mid Bass ขนาด สาม นิ้ว ที่จะให้เสียงในส่วนของย่านกลางต่ำครับ มีซับวูฟเฟอร์ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ชนิดยิงออกทางด้านข้างครับ ภายในยังมีแอมป์ที่ทำหน้าที่ภาคขยายเสียง ช่วยปรับปรุงคุณภาพเสียงให้มีคุณภาพมากขึ้นอีกด้วยครับ ต้องบอกเลยครับว่าลำโพง Klipsch ProMedia สองจุดหนึ่ง BT ตัวนี้เหมาะจะเป็นลำโพงคอมคู่ใจของใครหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยครับ ด้วยคุณภาพเสียงต่าง ๆ ที่ให้มาแบบตัวท็อป แต่ราคาสามารถเอื้อมถึงได้ และคุณภาพเสียงที่ต้องบอกเลยว่า มาให้แบบครบถ้วนไม่มีผิดหวังเลยครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเสียงของลำโพงตัวนี้แล้วล่ะก็เข้ามาทดลองฟังกันได้ที่ร้าน ProPlugin HIFI อาคารฟอร์จูนทาวน์ชั้น สาม หน้าลานฟู้ดเวิลด์นะครับ